สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟ้าค่ะ เป็นนักเรียนโรงเรียนวัดแก่นจันทร์ค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแก่นจันทร์ชื่อนางกาญจนาอัธยกุลค่ะ โรงเรียนของเราเปิดสอนตั้งแต่อนุบาลถึงป หกค่ะ
บอกให้ฟังหน่อยสิว่าที่ตัวเองออมเงินเนี่ยโตขึ้นเนี่ยอยากจะไปเป็นอะไร
อยากเป็นค่ะ สวัสดีค่ะ มาฝากเงินค่ะ
ฝากกี่บาทคะ
ฝากห้าบาทค่ะ
เขียนชื่อตรงนี้เลยค่ะ
โรงเรียนของเรามีกิจกรรมวิถีชีวิตและตลาดนัดพัฒนาความคิดสู่เศรษฐกิจพอเพียง ทำให้พวกเรามีความรู้นำมารวมกลุ่มผลิตสินค้าเพื่อเพิ่มพูนการออมเงิน ของพวกเรามากขึ้น แล้วก็นำมาฝากกับธนาคารโรงเรียนวัดแก่นจันทร์ค่ะ
เดี๋ยวหยิบไข่เข้ามาแช่ไว้ในดินจอมปลวกแล้วก็ แล้วก็นี่เอาไป
ต้องใช้สมาธิ
พี่ละน้องพี่ออมเท่าไหร่วันนี้ห้าบาทหยอดเลยลูก
หนูมีความภูมิใจมากที่สุด เพราะเงินออมของหนูมากที่สุดในโรงเรียน ทำให้มีเงินก้อนโตไปเรียนต่อในชั้นที่สูงขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ การวางแผนออมเพื่ออนาคตของหนู ต้องเป็นจริงได้แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย